สวัสดีครับ ผมเด็กชายนภัส เพียภาคม หนึ่งศูนย์สองเลขที่สิบสองครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายธนาโดลเวลาเกษมจากห้องมหนึ่งศูนย์สองเลขที่สิบหกครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายเดชพัฒน์รัตนศิริพันธ์ชั้นม หนึ่งศูนย์สองเลขที่สิบแปดครับ
นะครับนี่ก็กับผม Mackyeiei นะครับวันนี้พวกเราจะมาทำการรีวิวบอร์ดเกมที่ผมสร้างขึ้นมาครับมีชื่อว่า Infested Cell นะครับโดยที่ในจุดประสงค์หลักๆของเกมนี้ครับจะเป็นเกมแนวกระดาน ซึ่งจะมีเป็นเซลล์พืชอันใหญ่ๆอยู่บนกระดานและเราจะแสดงเป็นแบคทีเรียตัวเล็กๆเพื่อที่จะพยายามที่จะไปให้ถึงนิวเคลียสของมันให้ได้ครับใครที่ไปถึงได้ก่อนคนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะนะครับ โดยที่วิธีการเดินของในเกมนี้นะครับจะแตกต่างกับ เกมกระดานอื่นนะครับเพราะว่ามันจะมีคำถามอยู่สามระดับให้เราตอบนะครับ จะมีทองแดงเงินและก็ทองโดยที่ถ้าเราตอบทองแดงมันจะมีคำถามแล้วก็จะมีตัวเลือกให้ ถ้าเราตอบเงินจะมีคำถามแต่ไม่มีตัวเลือกให้ ส่วนถ้าเราตอบทองไม่มีคำถามไม่มีตัวเลือกแล้วเราต้องตอบถึงสามคำถามเลยตอบถึงสามคำตอบเลยนะครับโดยที่ในเกมนี้เราจะมีแบคทีเรียตัวเล็กๆให้เราเดินครับจะเป็นตัวหมากของเราเป็นตัวที่เอาไว้เดิน และหลังจากที่เราตอบคำถามได้ครับเราก็จะได้โบนัสมาถ้าเป็นทองแดงก็จะได้โบนัสบวกศูนย์เงินก็จะได้โบนัสบวกสอง ทองก็จะได้โบนัสบวกสี่นะครับซึ่งพอเราได้โบนัสพวกนี้มาแล้วเราก็ทอยลูกเต๋าของเราเพื่อที่จะรู้ว่าเราจะได้เดินเท่าไหร่ครับเพราะถ้าเราเดินถ้าเราทอยได้เท่าไหร่เราก็มาบวกด้วยโบนัสที่เราได้แล้วเราก็เดินตามช่องพวกนั้นนะครับ แต่ก็แต่ว่าถ้าเราตอบไม่ได้นะครับถ้าเราตอบผิดเราก็ยังไม่ได้เดินเลยในตานั้น โดยที่ในเกมนี้มันจะยังมีมีช่องช่องที่พิเศษนะครับช่องพิเศษนะครับจะมีเป็นช่องที่จะมีแบคทีเรียแบคทีเรียตัวเล็กๆอยู่ในช่องพวกนั้นนะครับ ซึ่งถ้าเราไปตกตรงช่องพวกนี้นะครับเราจะได้การ์ดพิเศษซึ่งจะมีชื่อว่าการ์ด infection นะครับซึ่งถ้าเราได้การ์ดพวกนี้มาแล้วมันจะมีพลังพิเศษของมันนะครับเราจะสามารถใช้มันกับตัวเองใช้มันกับผู้อื่นหรือใช้อะไรก็ได้ใช้มันตามที่มันเขียนไว้บนการ์ดครับซึ่งการ์ด infection พวกนี้นะครับจะมีอยู่ถึงยี่สิบใบด้วยกันนะครับและยังมีอยู่หลายประเภทและยังมีอยู่หลายความสามารถนะครับ ตอนนี้นะครับพวกเราจะมาทำการอธิบายการทำงานของการ์ดแต่ละการ์ดนะครับมารับชมได้เลยครับ นะครับจะเป็นการ์ด steal ซึ่งเมื่อเราใช้การ์ดนี้มันจะทำการให้ให้ผู้เล่นอีกคนนึงนะครับทำการจั่ว เราจะสามารถจั่วจากผู้เล่นอีกคนนึงครับแล้วก็จั่วออกมาแล้วก็จะได้การ์ดอันนั้นไป โดยที่การ์ดถัดไปนะครับจะเป็นการ์ด Paralyze ซึ่งถ้าเราใช้การ์ดนี้เมื่อไหร่นะครับมันก็จะทำให้ศัตรูของเราไม่สามารถขยับได้เป็นเวลาหนึ่งตา โดยที่การ์ดถัดไปครับจะเป็นการ์ด Trap ซึ่งการ์ดนี้จะเหมือนกับการ์ด Paralyze แต่แย่กว่าครับซึ่งถ้าเราเดินไปตกตรงช่องไหนแล้วเราเลือกที่จะใช้การ์ดนี้มันจะเหมือนกับว่ามี trap อยู่ตรง ช่องนั้นนะครับซึ่งถ้าศัตรูของเรามาตกลงในช่องนั้นเขาก็จะไม่สามารถขยับได้เป็นเวลาหนึ่งตานะครับ การ์ดถัดไปนะครับ จะเป็นการ์ดสเตียรอยด์ซึ่งเมื่อเราใช้การ์ดนี้เมื่อไหร่ การตอบคำถามถัดไปและการเดินถัดไปของเรา ถ้าเราตอบถูกเราจะสามารถเดินได้บวกสองแต่ถ้าเราตอบผิดเราจะเดินลบหนึ่งนะครับ การ์ดถัดไปนะครับจะเป็นการ์ด antibiotic นี่นี่ซึ่งการ์ดนี้นะครับถือว่าเป็นการ์ดที่ดีที่สุดก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าการ์ดนี้จะสามารถ cancel การทำงานของการ์ดอื่น ๆ ได้ทุกการ์ดนะครับ และไม่ว่ามันจะเป็นการ์ดชนิดไหน มันก็สามารถห้ามการทำงานได้หมดนะครับ การ์ดถัดไปนะครับ จะเป็นการ์ด Immune System นะครับ ซึ่งเมื่อเราใช้การ์ดนี้เมื่อไหร่ ทุกผู้เล่นแม้แต่คนใช้ด้วย จะต้องเดินถอยหลังถึง สองก้าวแต่เราสามารถ cancel การ์ดนี้ได้ด้วยการ์ด Antibiotic นะครับ ซึ่งบอร์ดเกมทั้งหมดของผมนะครับ ก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งครับ ขอบคุณครับ